หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูแก้มนะคะ ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันนะคะ วันนี้คุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับชื่อของเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะคำว่าเพื่อนบ้านเนี่ยคืออะไร เพื่อนบ้านนะคะก็คือบุคคลในครอบครัวอื่นนะคะที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกันหรือบริเวณใกล้ๆเคียงกันนั่นเองนะคะ มีความสนิทสนมใกล้ชิดกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีความซื่อสัตย์ มีความเกรงใจ มีความสามัคคี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าครูแก้มเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายนะคะ เด็กๆเห็นบ้านไหมคะ อ่า บ้านทางด้านซ้ายของครูแก้มเนี่ย ครูแก้มก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นั่นก็คือคุณครูแนนนั่นเองค่ะ คุณครูแนนอยู่ใกล้ๆครูแก้มเลยค่ะ ครอบครัวของครูแนนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณแม่ ครูแนน แล้วก็น้องครูแนนนั่นเองนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ อ่า ถ้าเป็นเพื่อนบ้านของครูแก้มทางด้านขวามือ นั่นก็คือบ้านของคุณครูทิพย์นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นบ้านไหมคะ อ่า บ้านของคุณครูทิพย์นะคะ จะประกอบไปด้วย อืม จะมีคุณพ่อ คุณแม่ คุณครูทิพย์ คุณน้าครูทิพย์ แล้วก็น้องสาวครูทิพย์ทั้งหมด ห้า คนนั่นเองนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย ต่อไปเดินไปอีกนิดนึงค่ะ เด็กๆก็จะเห็นบ้านของครูครูเกตนะคะ บ้านของครูเกตเนี่ยจะอยู่ห่างจากครูแก้มนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังเป็นเพื่อนบ้านกันได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ บ้านของครูเกตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่ออ่ะคุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณน้า คุณลุง แล้วก็คุณครูเกตทั้งหมดกี่คนคะ เจ็ดคน อ่า เจ็ดคนถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ อ่า และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆมีเพื่อนบ้านกี่คนคะ มีกี่คนเอ่ย อ่า ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่อยู่ข้างบ้านเรา เพื่อนที่อยู่ข้างบ้านเรา น้องที่อยู่ข้างบ้านเรา หรือว่าอาจจะเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอานะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ ในวันพรุ่งนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ